อ้าวตี นั่นแฟนใหม่เหรอ เพิ่งเลิกกับเฟียเมื่อวานก็มีแฟนใหม่ซะละ ไม่คิดเลยนะว่าคนสมัยเนี้ยใจง่ายจริงๆ
คุณบอกผมใจง่าย และอย่างคุณนะเขาเรียกอะไร กิ้งก่าเปลี่ยนสีหรือกะหรี่สามแพร่งวะ
พี่ พี่อย่าทิ้งฉันเลยนะ
จะไม่ให้ทิ้งได้ไง ดูสารรูปเธอสิ รู้ไหมเวลาเดินด้วยกันอ่ะฉันอับอายขายขี้หน้าแค่ไหน ไม่คิดจะปรับปรุงตัวบ้างเหรอ ฮะไม่คิดจะปรับปรุงตัวบ้างเหรอ ของที่มันเคยกินแล้วเบื่อ กินยังไงมันก็เบื่อถอยไป
พี่ พี่
เฟีย
ตี
ทำไมเฟียทำแบบนี้กับตี ไหนบอกว่ามากับเพื่อน แล้วนี่มาอะไร
นี่ตีแอบตามมาเหรอ ไม่คิดเลยนะว่าตีจะใจเสาขนาดนี้แต่ก็ดีเหมือนกันจะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย
เฟียเขาเป็นใครเหรอทำไมไม่แนะนำให้พี่รู้จักบ้าง
เขาก็แค่ของเก่าๆที่โละทิ้งไปแล้วไง
ทำไมเฟียพูดแบบนี้อ่ะเรายังไม่ได้เลิกกันนะ
ก็ฉันเบื่อตีนี่ที่ตีไม่มีอนาคตซื้อในสิ่งที่ฉันต้องการไม่ได้ แตกต่างกับพี่จง ฉันอยากได้อะไรเขาก็ให้หมด นกที่ดีต้องเลือกไม้ที่แข็งแรงทำรังมันผิดตรงไหนหรอ แตกต่างกับ พวกกุ้ยข้างถนนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า
มันก็จริงอยู่ที่เงินมันสำคัญและความรักของเราล่ะ
ความรักมันกินกันได้ไหม ถามหน่อยนี่มันยุคไหนแล้วยังเป็นกบในกะลาอยู่ได้
เฟีย เฟียเดี๋ยว
นี่ไอ้หน้าโง่ มึงไม่รู้ตัวเหรอเขาไม่เอามึงแล้วอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยขอโทษนะครับ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ้าวคุณ จำผมได้หรือเปล่า คนที่ผมชวนคุณเมื่อวานไง
อ๋อ คุณนี่เอง
เมื่อวานผมต้องขอโทษด้วยนะที่ผมเดินไปชนคุณ
ไม่เป็นไรหรอก คุณขอโทษฉันหลายครั้งแล้ว
อืมว่าแต่คุณชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อนันอะแล้วคุณชื่ออะไรเหรอ
ผมชื่อตีน่ะ
นั่งด้วยกันก่อนก็ได้นะ
ขอบคุณนะ
อ้าวตี นั่นแฟนใหม่เหรอ เพิ่งเลิกกับเวียเมื่อวานก็มีแฟนใหม่ซะละ ไม่คิดเลยนะว่าคนสมัยเนี้ยใจง่ายจริงๆ
คุณบอกผมใจง่าย และอย่างคุณนะคุณเรียกอะไร กิ้งก่าเปลี่ยนสีหรือกะหรี่สามแพร่งวะ
เอ้า นี่นันเหรอ ไม่เจอกันตั้งนาน สวยขึ้นตั้งเยอะนะ แต่เสียดายทำไมตาต่ำ ไปคบกับไอ้กุ้ยข้างทางแบบนี้ <laughs> นัน เมื่อก่อนอ่ะขี้เหร่จนดูไม่ได้เลยนะ
เอาจริงเหรอพี่จง
หน้าตาก็ดีคุณพูดอะไรคุณช่วยให้เกียรติเพศแม่หน่อยนะครับ
ไม่ต้องหรอกตี พวกคุณสองคนคบกันเหรอคะ ฉันว่าก็ดูเหมาะสมกันดีนะคะ เหมือนสารคดีกะหรี่กับแมงดา พี่จง ฉันไม่ถือสาคำพูดของพี่หรอกนะ เพราะฉันเข้าใจ ว่าการอบรมสั่งสอนของพ่อแม่แต่ละคนน่ะ มันต่างกัน
นี่แก
หยุดนะเฟีย คุณอย่าเอานิสัยต่ำๆของคุณอะมาใช้ข้างนอกบ้าน ถ้าคุณไม่อายคนอื่นอะคุณก็ควรอายตัวเองบ้าง พื้นฐานคนเป็นคนของคุณอะมันยังหลงเหลือบ้างหรือเปล่า ไปกันเถอะคุณ
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นที่รัก